ดิฉัน นางสาวอาริยาพันจันทึก ครูกศนตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ผู้รับผิดชอบโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สืบเนื่องจาก ข้าพเจ้า นางสาวอาริยาพันจันทึก ครูกศนตำบลคลองน้ำใส และนางพรทิพย์ทวีงาม ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออรัญประเทศ ได้เข้ารับการอบรม โครงการฝึกอบรม บุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรจิตอาสาพระราชทาน เมื่อวันที่ 8-10 พฤศจิกายน 2564 ณ โรงเรียนวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว และได้นำการฝึกอบรมที่ผ่านมามาอบรมให้กับลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ให้กับกศน.อำเภออรัญประเทศ เมื่อวันที่ 25-28 มกราคม 2565 วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน คือทำให้ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน รู้จักรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีจิตอาสาในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม และต่อชุมชนที่ตนเองอยู่ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับที่ลูกเสือพระราชทานได้ผ่านการฝึกอบรมก็คือ เป็นคนที่ดี มีจิตใจเมตตา มีจิตอาสา รู้รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และปฏิบัติตนต่อสังคมที่ดีต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้กศนของเราพามาชม การทำสู่ขวัญข้าว นายวันวิจักรกุศลผอ.สำนักงานกศนจังหวัดสระแก้ว ได้มีแนวคิดที่จะให้ทุกตำบลดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 วิถีชุมชน ดังนั้นกศนอำเภออรัญประเทศของเรา จึงได้นำวิถีประเพณีของตำบลหนองสังมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ ประเพณีการสู่ขวัญข้าว